เรือนจำพิเศษ ซึ่งโดยระเบียบของกรมราชทัณฑ์จะต้องมีการตรวจสุขภาพทันที นะครับ แต่ว่าเข้าไปตรวจสุขภาพเพียงไม่กี่นาที เวลาประมาณบ่ายโมงก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงกัน หน้าสลอน นะครับ แล้วก็ระบุว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องจัดอยู่ในกลุ่ม กลุ่มผู้ต้องขังประเภทเปราะบาง เพราะมีอายุสูงแล้ว แล้วก็มีโรคประจำตัวติดมา สี่ห้า โรคด้วยกันเยอะแยะมากมาย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เพียงระยะเวลาไม่กี่เดือน ลูกสาวคุณทักษิณเองก็โพสต์ว่าเอาพ่อไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลคุณพ่อก็มีร่างกายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี ก่อนหน้านี้ก็มีการโชว์คลิปการชก เป้านะเล่นดัมเบลว่ายน้ำอะไรต่างๆแสดงให้เห็นถึงสุขภาพร่างกายของคุณทักษิณที่ฟิตมาโดยตลอด สุขภาพสมบูรณ์มาโดยตลอด แต่พอเข้าทัณฑสถานในประเทศไทยเท่านั้นแหละกลายเป็นคนอมโรคอมป่วย โดยทันที เรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคนไม่ได้กินแกบกินหญ้านะครับเขารู้ว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ งั้นเรื่องเหล่านี้องค์การรักชาติรักแผ่นดิน ปล่อยวางไปไม่ได้เพราะยังมีคนที่ต้องคดี อยู่ในทัณฑสถานอีกเยอะแยะเป็นแสนคนที่อาจไม่ได้รับ อภิสิทธิ์เยี่ยมคุณทักษิณเช่นนี้